คลิปนี้แม่เจจะมาแนะนำวิธีทำกำไรจากการเทรดด้วยเทคนิคสามกค่ะ เพื่อนๆที่เป็นมือเก่าหรือมือใหม่ที่ไม่รู้อะไรเลย แต่มีความสนใจต้องการหารายได้จากการเทรดวันนี้แม่เจจะมาบอกวิธีการทำกำไรให้ค่ะ ดูคลิปนี้จบเทรดตามทำกำไรได้ทันทีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เจเทรดเดอร์ค่ะ คลิปนี้แม่เจจะมาแนะนำวิธีทำกำไรจากการเทรดด้วยเทคนิคสามกค่ะ เพื่อนๆที่เป็นมือเก่าหรือมือใหม่ที่ไม่รู้อะไรเลย แต่มีความสนใจต้องการหารายได้จากการเทรดวันนี้แม่เจจะมาบอกวิธีการทำกำไรให้ค่ะ ดูคลิปนี้จบเทรดตามทำกำไรได้ทันทีค่ะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากเรียนรู้การเทรดไปพร้อมกัน เราต้องมีบัญชีการเทรดก่อนค่ะ ซึ่งสามารถเปิดบัญชีการเทรดด้วยการดาวน์โหลดแอปตัวนี้ แอปตัวนี้จะมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะ หรือว่าจะเข้าไปที่ช่องแชทจะอยู่บนสุด ซึ่งแม่เจปักหมุดไว้ให้เป็นโพสต์แรกแล้วค่ะ การจะเปิดบัญชีเทรดจะเป็นบัญชีทดลองค่ะ ซึ่งสามารถเปิดได้ฟรีเลยค่ะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่การสมัครต้องใช้อีเมลในการสมัครค่ะ และแม่เจแนะนำให้เพื่อนๆยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะคะ การยืนยันตัวตนก็จะใช้อีเมล เบอร์โทรศัพท์ และรูปถ่ายบัตรประชาชนหน้าหลังค่ะ เพื่อยืนยันตัวตนของเรากับทาง iq option สำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชี iq option อยู่แล้ว ก็พิมพ์อีเมลล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ สำหรับมือใหม่ ที่ยังไม่รู้ว่า iq option ทำกำไรอย่างไร แม่เจก็จะขออธิบายง่ายๆว่ามันจะเป็นการคาดการณ์ว่าในอีกหนึ่งนาทีข้างหน้าราคาจะสูงหรือว่าต่ำกว่าราคาปัจจุบัน เช่นตรงนี้เราคาดการณ์ว่าราคาจะสูงขึ้น แล้วก็กดสีเขียวขึ้นค่ะ แล้วก็รอเวลาตัดสินอีกหนึ่งนาที ถ้าเราคาดการณ์ถูกต้องกราฟราคาสูงกว่า เราก็จะได้กำไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดกราฟราคาต่ำกว่า จุดที่เราซื้อเราก็จะขาดทุน ทีนี้ในส่วนของกำไรดูตรงนี้ค่ะ ไอ คิว ตอนนี้จ่ายผลตอบแทนอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราใส่เงินลงทุนไป หนึ่งร้อย ถ้าเราคาดการณ์ถูกต้อง เราจะได้กำไร แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าเราคาดการณ์ผิด เราก็จะเสียเงินลงทุนไปค่ะ เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนตรงนี้นะคะ แต่ละเวลาจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโบรกเลยค่ะ ในส่วนของเทคนิค แม่เจก็มีมาแนะนำด้วยค่ะ ด้วยเทคนิคสามกให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ สามารถลงมือทำตามได้ทันทีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะตั้งค่ากราฟ เปลี่ยนจากกราฟเส้นมาเป็นกราฟแท่งเทียนค่ะ โดยไปที่มุมล่างซ้ายมือเลือกกราฟแท่งเทียน กำหนดช่วงเวลาแท่งเทียนเป็น หนึ่ง นาทีค่ะ อย่าลืมเอาการปรับขนาดอัตโนมัติตรงนี้ออก เราจะได้เป็นกราฟแท่งเทียนขนาด หนึ่ง นาทีค่ะ จากนั้นมาที่ตัวชี้วัดที่เราจะให้เข้ากับเทคนิคนะคะ ไปที่ตัวชี้วัด แล้วก็เลือกการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เลือก Donchian Channel ค่ะ ระยะเวลาที่เราจะใช้นะคะ ปรับจาก ยี่สิบ เป็น สิบสี่ นะคะค่ะ แล้วก็สมัครใช้งานค่ะ เราก็จะได้เป็นกราฟแท่งเทียนขนาด หนึ่ง นาทีที่มี Donchian Channel เส้นสีฟ้าๆตรงนี้ค่ะเลื้อยครอบตัวกราฟไว้คล้ายๆกับ Bollinger Band แต่ Donchian Channel จะทำงานอีกอีกแบบหนึ่งก็คือ Donchian Channel จะเป็นเส้นเรียบ เส้นเรียบตรงนี้เราจะไว้เป็นแนวค่ะ ก็คือด้านบนจะเป็นแนวต้าน แล้วก็เส้นด้านล่างจะเป็นแนวรับที่เวลาที่เราจะเทรด เราจะใช้ตรงจุดนี้เป็นการเทรดเข้าทำกำไรกันค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของเทคนิคนะคะ เทคนิคของแม่เจตัวนี้จะเรียกว่าเทคนิค สามก สามก หนึ่ง เกิน ดี ซี สอง กลับตัวตรงแนว สาม กดเข้าออเดอร์ค่ะ ว่าเทคนิค สามก สามก มาจากไหนอะไรบ้างก็คือ หนึ่ง ก เกิน เกินอะไร แท่งเทียนเกินขอบ ดี ซี ออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนก็คือเป็นแท่งเขียวทะลุกรอบ ดี ซี ออกมาตรงนี้ สอง กลับ ก็คือแท่งเทียนกลับตัวค่ะ กลับตัวที่แนวรับด้านล่าง แนวต้านด้านบน กลับตัวจากสี กลับตัวคือเปลี่ยนจากสีแดง เป็นสีเขียวเหมือนจุดนี้ หรือเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็กลับตัวตรงบริเวณแนวต้าน แล้วก็กอที่สามก็คือกดเข้าออเดอร์ค่ะ หนึ่ง เกิน สอง กลับ สาม กดนะคะ หนึ่ง เกิน ดี ซี สอง กลับตัวตรงแนว สาม กดเข้าออเดอร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างกราฟนะคะ เกินกับกด สาม กอของเทคนิคแม่เจนะคะ อันนี้ก็เกินขอบ ดี ซี กลับตัวแล้วก็กดเข้าออเดอร์ค่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกินขอบ ดี ซี กราฟกลับตัวแล้วก็กดเข้าออเดอร์เหมือนกันค่ะ ถัดจากนี้จะเป็นหลายๆตัวอย่างกราฟนะคะ ให้เพื่อนๆดูตัวอย่างก็คือเกินขอบ ดี ซี กราฟกลับตัวแล้วก็กดเข้าออเดอร์ค่ะ ซึ่งขอบ ดี ซี นี้อย่างที่แม่เจบอกว่ามันคล้ายๆกับ Bollinger Band แต่ว่าเส้นเส้นเรียบของมัน เราจะเอามาใช้เป็นแนวนะคะ แนวรับและแนวต้าน เป็นขอบกราฟไปให้ หลักการเข้าเทคนิคนี้ก็คือเกินขอบ ดี ซี กราฟกลับตัวแล้วเราก็กดเข้าออเดอร์ค่ะ ซึ่งจะมีตัวอย่างให้หลายๆตัวอย่างให้เพื่อนๆดูลักษณะเกินกับกด เกินขอบ ดี ซี กราฟกลับตัว แล้วก็สามกดเข้าออเดอร์ค่ะ จะได้ผลดียิ่งขึ้นเลยถ้าชนแนว ชนแนวก็จะเป็นลักษณะของตรงนี้ อ่า อันนี้ก็เกินกับกดเหมือนกันค่ะ เป็นภาพตัวอย่างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเกินกับกดเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแนวต้านด้านบน เกินขอบ ดี ซี กลับตัว แล้วก็กดเข้าออเดอร์ค่ะ ลักษณะกราฟก็เหมือนกันเลยเกินกับกดเหมือนกัน ตรงนี้ก็เกินขอบ ดี ซี กลับตัว แล้วก็กดเข้าออเดอร์ในแท่งที่สามค่ะมาตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างการกดเข้าออเดอร์เพื่อทำกำไรกันค่ะ อย่างในภาพนะคะ อย่างในในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่า แท่งเทียนนะคะ ได้ปิดจบนอก ดี ซี ก็คือเกินขอบ ดี ซี ออกมาด้านนอก แล้วก็มีแนวอยู่ทางซ้ายมือนะคะ แล้วแท่งเทียนก็กลับตัวในแท่งที่สอง เราจึงกดเข้าออเดอร์ในแท่งที่สามค่ะ หลังจากแท่งกลับตัวแล้วนะคะ ลักษณะการเข้าทำกำไรจะเป็นประมาณนี้ค่ะ คือเทคนิคสามก หนึ่ง ก เกิน เกินขอบ ดี ซี สอง กลับตัวนะคะ กลับตัวที่แนวรับหรือแนวต้านนะคะ แล้วก็กดเข้าออเดอร์เพื่อทำกำไรกันค่ะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างออเดอร์นะคะ ก็คือจะเห็นว่า กราฟมีการปิดจบเกินขอบ ดี ซี ตรงบริเวณแนวรับตรงนี้นะคะ ซึ่ง ดี ซี เป็นเส้นเรียบ แล้วก็ตรงนี้มีแนว แนวรับขวางอยู่ จากนั้นพอเมื่อกราฟแท่งแดงนี้ปิดจบเกินขอบ ดี ซี เราก็จะรอ รอแท่งสอง ก็คือแท่งสองต้องเป็นแท่งกลับตัวค่ะ กลับตัวเปลี่ยนจากสีแดงมาเป็นสีเขียว เราจะกดเข้าออเดอร์ ตอนที่เปิดแท่งใหม่ก็คือ สามสิบ วินะคะ หรือจะเป็นอีกในส่วนหนึ่งก็คือกดตอนที่แท่งเทียนย่อ อย่างนี้คือเราจะรอย่อลงมาข้างล่างแล้วกดเข้าเพื่อเอาตำแหน่ง แต่ในตัวอย่างนี้ก็คือพอจังหวะที่เมเจรอกราฟย่อ อ่า พอกดปุ๊บปรากฏว่าแท่งเทียนดีดขึ้นไปอยู่ติดอยู่ด้านบน จึงต้องมีออเดอร์ที่สองกดเพื่อแก้ไม้ค่ะ กดเทรดแล้วไม่ได้ตำแหน่งอะค่ะ ตำแหน่งทำค่อนข้างเสียเปรียบ แต่จากการอ่านกราฟแล้วมองว่าแท่งเทียนน่าจะปิดจบไปสีเขียว จึงทำการแก้ไม้ค่ะ นี้เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งออเดอร์นะคะ แต่ว่าอันนี้จะพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือจะเป็นเทคนิคการเล่นแบบกลับตัวที่แนวก่อน คือได้หนึ่งออเดอร์จากการกลับตัวที่แนว แนวก็คือกราฟชนขอบ ดี ซี และมีแนว เปลี่ยนจากแนวต้านมาเป็นแนวรับนะคะ จึงกดได้หนึ่งออเดอร์ พอจบแท่งนี้ ก็จะเข้ากับเทคนิคสามกอ่า มีการกลับตัวแล้วก็จึงกดตามอีกหนึ่งออเดอร์ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปเทคนิคการเทรดสามกของแม่เจก็มีเกินขอบ ดี ซี สอง กลับตัว สาม กดเข้าออเดอร์ค่ะ ซึ่งแม่เจแนะนำให้เพื่อนๆเทรดทำกำไรเทคนิคนี้ตรงบริเวณแนวรับแนวต้านของกราฟนะคะ ก็คือตีแนวเหมือนกับทั่วไปเลย หรือจะดูจากขอบ ดี ซี เป็นตัวช่วยด้วยก็ได้นะคะ เพราะขอบ ดี ซี ก็จะเปรียบเสมือนเป็นแนวรับแนวต้านได้อีกแนวหนึ่ง แต่ว่าถ้ามองแนวละเอียดยิ่งขึ้นก็จะสามารถ เทรดเข้าทำกำไรได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แม่เจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปแม่เจด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่เจ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆในเทคนิคอื่นๆในการเทรดของแม่เจค่ะ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจจะเปิดบัญชีการเทรดนะคะ สามารถกดสมัครลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ